เพราะมันเป็นร่อง
ก็โคตรเหนื่อย ป่าภูก็ได้
ขอพูดก็ได้
เอา เอาไปวนข้างในออกมาทุกสบาน่าไป
จำทางไม่ได้ อ่าอ่า เขาอัดแล้ว
ด้านหลังด้านหลัง
กีบอกพี่วีว่าเดี๋ยวไปคุยกับพี่เหน่งข้างหลังก่อนนะ
ครับ วนข้างในก่อน
ขึ้นไปเลยก็ได้
สาบอกพี่เหน่งว่าพี่ผมหมดแล้วพี่เหน่งบอกไม่เป็นไรผมเหลือแหม กำ
ตายอยู่แล้ว ไป
เอื้อใจเย็นพี่ใจเย็น โอ้กิ่งไม้กิ่งไม้ เย็นจังเย็นจัง รอลุงเหน่งหน่อยครับโอ้ยรอลุงเหน่งหน่อยครับ ยังไงเนาะ ทำไมเงียบจัง อ๋อมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหกล้องอะไรอยู่หน้า กล้องมันอยู่หลังนี่
<laughs> กล้องแรงอ่ะ กล้องตัวแรงอ่ะไปไม่รอพวกเลยอ่ะ โอ้ตรงนี้มันทางแยกเยอะแยะเลยว่ะไม่เคยมาเลย ไปตีไป เสือคำราม โอ้โอ้
ไม้ก่อนจ้า ยังมันถึงข้างบนอยู่
อู้ชิบหายละลืมเปลี่ยนเกียร์
เอาไปอ่ะ เอาไปอ่ะอ่ะ
เข็นได้พี่เข็นได้ สบายสบาย โอ้ยกิ่งไม้ดีตา โอ้ยชิบหายผิดรอยผิดเลนผิดลอย ลองหน้าพี่ใจเย็น ข้างหน้าหมดแล้ว <laughs> โอ้ ลูกชายได้ใจจริงๆ <laughs> มาแล้วมาแล้ว
เอาเอาไปก่อนเลยเดี๋ยวมันกินให้
เลยพี่ไปเรื่อยๆไม่กดดันไม่กดดัน อาร์ตี้มันคอยเก็บภาพมาดิ <laughs> เออ
อย่าเข้ากล้อง
อาร์ตี้ <laughs> อาร์ตี้โดนสั่งมาให้อยู่ท้ายสุดอ่ะให้เก็บภาพอ่ะ <laughs> กิ่งไม้ครับกิ่งไม้ เบาโค้งโค้ง โอ้ย เขาไม้แก้วนี่ work สุดแล้ว track อะ ปั่นได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ที่ไปมานี่เข็น หินหินหิน หินใหญ่หินใหญ่ ครับไปเรื่อยๆไม่มีโอกาสเก็บภาพเลยครับ <laughs> ไม่มีโอกาสเก็บภาพเลยครับ โดนกดดันครับ มัน อันนี้ เลี้ยวขวาไปสวน ตรงไปยังไม่เคย
อ๋อ
พี่พาผมตรงไปใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเจ๋ง
ขวาไปบันไดหิน
บันไดหินคือบันไดอะไรหินอะไรวะ
มันสุดยอดมากอ่ะถ้าเอาไป
ไม่อาเคยไปแต่ว่าไปสวนสุขภาพ
เออไปสวนสุขภาพแล้วมันเดี๋ยวมันจะวนตัดขึ้นไปข้างบน
โอ้ลองลึกลองลึก เอือเอือ ไหนพี่ซ้าย
ถ้าถ้าขวามันก็จะวนไป ถ้าขวามันก็จะวนไป รอบนึง
เลยเลย
ระวังเนินนะ
โอ้โหลากไม้ลากไม้ลากไม้ เบาพี่น้องเบา เบาพี่น้องเบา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 โอ้โหลงยังไงวะเนี่ย ขี้หาย ขี้หายแล้ว เสียวเสียว เสียวครับมันเสียว ยังไงพี่ยังไง
ลองดอกซะหน่อย ได้แต่เคยแหละ แต่เคยล่องลงไปไง ตอนนี้ มาดิแรงมาดิ ความบันเทิงกำลังจะเกิด
ไงพักเหนื่อยกันเนาะ ข้างหลัง
รอขาเบาๆเดี๋ยวให้ตีขึ้นไปก่อน ขึ้นแล้วจะไม่ขึ้นนะ
มันหมด <laughs> มันหยด ติ๋งติ๋ง ส่งอีกแล้วเหรอพี่ <laughs> โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้สุดยอด เฮ้ย เฮ้ยชิบหายเอ้ย โอ้ยโดนเบรก โอ้ยเสียเลย โอ้เสียใจ กำลังจะเท่โอ้ พอได้ฝึกทักษะ เบาๆ
ไปก่อนครับ
เฮ้ย โอ้
อ่านี่ไงที่เขาเรียกว่า พิซซ่ามังกี้
โหมะขามต้นนี้ยังไม่เคยเห็น
ครับ มันเลยครับ นี่เป็นไงล้อเทพ ขึ้นทุกเนิน โอ้โหใครจะทำ เพิ่งทำฤดูนี้นะเพิ่งทำเมื่อปลายฝนแล้วก็ลายนี้ก็เพิ่งเปิด ลายนี้เพิ่งเปิดเมื่อแล้งนี้นะ ปกติมีแค่ ตรงนี้มันจะเป็นสี
สูงครับสูงลงเบา เบาเบาเบา เบาเดี๋ยวเอาไม่อยู่โอ้ย โอ้ยลากไม้โอ้ลากไม้โอ้ลากไม้ โอ้ยเสียวดาก <laughs> โอ้ยลายขวาไว้ลายขวาไว้ วางระวังลึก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 เออ ระวังหลุมขวา ลายซ้ายไว้ลายซ้ายไว้ โอ้โหด อ้าวโหดมากโหดมากโหดมาก ระวังก้อนหินหิน อาติอาติยังเชียร์อย่างเดียวเลย
มันนะไอ้ลงอันเมื่อกี้เนี่ย ไปหรือพัก ไป
แล้วก็ปูค่ะตอนนี้ อ่ากินน้ำ กินน้ำอยู่ในกระเป๋า
ผมไม่ได้ภาพใครเลยเนี่ยตามพี่วีก็ไม่ทัน <laughs> อยู่ข้างหน้า พลาดแล้ว โว้ โว้โว้ โว้โอ้ย โอ้ บันนี่ฮอป Bunny hop <laughs> เฮ้ย bunny hop มันต้อง bunny hop ตลอดทางเลยอ่ะตี้ทางเนี้ย โอ้สูงสูง โอ้สุดยอดโอ้สุดยอดโอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ เจี๊ยกคอหักอุ้ย พี่ใจเย็น ใจเย็นข้างหลังไม่ทัน แล้วครับพี่พี่โอ้ยมาก
อ๋อจะไปนะเอ้ยแต่น้ำตกเส้นนั้นสวยมากเลยนะ
โอ้โหมันยากจริง
เอ้ยแต่มันสวยจริงๆสวยมากเลย
ยากกว่านี้ มันยากกว่านี้แบบ
ชั่วโมงนี้ สวยขนาดไหนก็มองไม่เห็นนะติตาลาย
มันยากมันยากมันยากเกินมันยาก
ตาลาย
ไป
อะไรแล้วติเอ้ย
เข้าป่าจะไม่แข่งงานช่วงนี้เด็กค่ะ
อู้ เอาอีกแล้ว
ได้ไง
เออ
โดดกระโดดใส่บอล
เข็นนี่ครับ โอ้พี่อย่าไปชนพี่อย่าชนอย่างนั้นตีลังกา ว้าว สุดยอด อะไรพี่ ตะขาบเหรอ ฮ่อ ฮ่อ ขึ้นมันไม่ค่อย อันตรายเท่าไหร่ลงนี่โคตรอันตราย โอ้โหเจ็บเลยครับ เข่ากระแทกเฟรมครับ ฮ่า อู้ นี่ สุดยอด ล้อหลุดไหมเนาะลืมเช็คล้อ <laughs> ลืมเช็คล้อตัวเอง โอ้โหสุดยอดพี่ ยังไงวะเนี่ย โอ้ย อุ้ยบันไดเกือบติด
แยกแล้ว อันนี้ก็ข้ามมาจาก แท็กทรายบ้านเราดาวเป็ด แท็กทราย ที่ขึ้นมาจากเขาหวายไอ้
อ่า
ตรง แท็กทรายที่วิ่งกันอะ
ผมเคยไปครั้งหนึ่งแต่ว่าไปโผล่ตรง เหมือนโรงไม้
ลาวเป็ด
โรงไม้ที่เกือบถึงไอ้อ่างอะ
อ๋อโอเค
แถวโค้งโค้งขวานะ ครั้งเดียวตอนนั้น แต่ไปปั่นไม่ได้เลย ปั่นได้แค่ช่วงเนี้ยพอช่วงลง
มันก็ต้องซ้ายถูกแล้ว
เก็บ
อุ้ยทำไมเขาออกข้างทาง
เขามาเป็นจุดให้น้ำไง อันนี้เขามาเป็นจุดให้น้ำคราวที่แล้ว ได้ได้ตรงไป ตัวตัวไปทางซ้ายนี่อ่ะ ไว้ให้เราไปถึง ทางซ้ายมันเหมาะสำหรับ มันเหมาะสำหรับมาเยอะๆถึงจะสนุก
เข็น โอ้โหมาแข่งวิบากกันไงวะเนี่ยทางเนี้ย